เพื่อนๆเอาคลิปหนีบกระดาษไปทำอะไรกันบ้าง น้องมีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะ ไม่ว่าจะเป็นทำช้อนคีบของต่างๆ นำช้อนสองอันมาคว่ำหน้าเข้าหากัน แล้วใช้หนังยางผูกติดกับขาตัวหนีบแต่ละฝั่ง ใช้แทนที่หนีบได้ชั่วคราว หนีบหลอดยาสีฟันที่ใกล้จะหมดก็ได้ ไม่ต้องบีบยากอีกต่อไป แค่บีบไล่ยาสีฟันที่เหลือไปรวมไว้ด้วยกัน แล้วม้วนปลายลงให้หมด ใช้คลิปหนีบกระดาษหนีบไว้ เวลาบีบยาสีฟันก็จะออกมาได้ง่ายๆเลย หรือจะใช้หนีบทำเป็นถุงแยกขยะ ใส่ถุงสองใบลงไปในถังขยะ โดยแบ่งถุงแต่ละใบไว้คนละฝั่ง ใช้คลิปหนีบตรงกลางระหว่างถุงสองใบ แค่นี้ก็ได้ถุงแยกขยะไว้ใช้แล้ว ต่อไปทำเป็นที่เก็บสายชาร์จต่างๆ แค่หนีบคลิปไว้กับโต๊ะทำงาน ขอบตู้ หรือขอบที่อยู่ใกล้กับจุดที่ชาร์จ แล้วสอดสายฝั่งที่ใช้ชาร์จผ่านขาตัวหนีบ ขึ้นมาวางพักไว้ เวลาใช้ก็หาง่าย หยิบง่าย สายไม่พันกันด้วย สุดท้ายใช้หนีบเก็บกระดาษต่างๆ ม้วนกระดาษไขที่ใช้ไม่หมด แล้วใช้คลิปหนีบกระดาษฝั่งหนึ่งไว้ จากนั้นก็นำไปแขวนเก็บได้เลยจ้า เห็นไหมว่าคลิปหนีบกระดาษจริงๆแล้วทำได้หลายอย่างมาก เพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันได้เลยนะ